ปาตาโม่เนาะแช่ยเด็กน,น้อยเนเาะเบิ่งเขาจ่าเ่นตาโม,ม่น,น้ำเขาเนาะเพคนบอกว่าอยู่สดบ้านน้อยอืม ป๊าโอ้แม่นเนาะป๊าบ่นี่ก็แม่นเอ้ยโอ้หาเอามองมาอีกบาดนี้แม่นอีบ่โอ้แม่นเอยมาปมาปโลดกบีรถเนาะเออแกบ่ตัวแกมอีนนอาตเนาะเอ๊ะโอ้บ่ถกเนาะ กระทืกนี่นะ่ะถือ่าได้มันบ่อได้คะแนนมันบ่อโอ้ออกขี้เล้า,าอ,ลอ่เกลือหมูอะโอ้เราเข่ากันเห็ดขักไรเลยเอินน้องลี่นะ่าจะแม่นยู่แถวไต้เ่ยสวัสดีพ่อพี่น้องปลอดป่ยเบอร์ชุมชนเนาะ ที่เข้ามาติดตามครับส้มคลิปวิดีโอของบาลัดเนาะคลิปวิดีโอนี้บาลัดจะพาพี่น้องทุกคนไปเลาะหาซาลี่เนาะอยู่ที่หมู่บ้านห้วยจังเหนือเนาะเมื่อสิบฝนแต่สนาเคสพี่น้อยเดี๋ยวไปติดตามครับส้มบรรยากาศแต่ร้อมกันเนาะว่าทิชเจอเพิ่นหรือบอ่เนาะเดี๋ยวไปเลานะหาเพิ่นเนาะบาลัดเอกะยังบ่ฮู้เฮือนเพิ่นเนานะได้ดยินงเขาเจ้าเอาให้ฟังว่าเฮือนเราอยู่แถวทั้งคุณต้นบ้าน,นพี่น้อยเดี๋ยวเขาไปเลานะหาเนาะ ภาพบรรยากาศในยามค่ำๆเนาะพี่น้อยตอนนี้สามโมงฝ่ายแล้วพีน่น้องสามโมงฝ่ายตอนแรกเนาะข่าชื้มๆเลยได้พีน่น้องคือฝนสิตกเนาะเพราะว่าเข้าหน้าหนาวเลยเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเกินมาป่ายฝนต้นหนาวอันนี้เป็นหมู่บ้านห้วยจังเหนือเนาะอาจจะอยู่ฝั่งห้วยทางนี้ ต้นไม้จางต้จะอยู่ในฝากหวยฝากเบื้องทางหลังนี่พี่น้อยโอ้เด็กน้อยเขาลินมากอย่างน,นี้นี่เลยเป็นตามวนน้ำเขาเนาะ บอกว่าอยู่สดบ้านพี่น้อยอืมพอมีรถเด้อเนาะเออแกงหม้อตูลแกงบนี้อี่ฟุ่นอืมก่นใส่ตีนเนาะโอ้บ่ถึกเนาะกระถึกนี่่ะถ่ได้มนบ่ได้คะแนนมนบ ลินดาวยังไหนทำกินจะซื้อแกงสมบัติโอ้โหเอาลูกกินนมวะเดี๋ยวพาพี่พาน้องเลาะปันธมีเนาะหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านของพี่น้องต้นเผาโอเบลูอยู่ในมณฑ์มู่ของเผาหน่อนยเผาตรีนะพี่น้องเอ้ โอ้กำลังเกือหมูเนาะโอ้โตงใหญ่เลยหมูเนาะเอายังเกือขี้เล่าบ่เอาขี้เล่าบ่เกือหมูอ่ะเอาห่ออ๋อตรงเขาเจ้าเกือเลยโดยโดยเอ้าคือฟังเสียงว่าไทยเล่าคนไทยเล่ามาอยู่นี่บ่อ๋อมาอยู่จักรีเลยแม่หลายแล้วเนาะ เออตะกี้ยู่ยู่ใส่อันแมมบานนะบัดเดินมกนอนนะตาดงเห็นไหมพูนมาไก่เติมเนาะอ๋อโดยโดยโอยูต้งงหญ่เนาะหมูเนาะใจก็ใจยังรอก่อนบรรยากาศในยามเล่งน้องเอ้ย เวลาสามโมงป่ายเนาะตอนนี้สามโมงายตอนแรงแล้วพี่น้องอ้โอ้เราเคาเันเฮ็ดขักเลยหมู่บ้านนี้มีไฟฟ้าไซร์หลอได้พี่น้องอ้คือกันกลับหมู่บ้านก่อนหะแหละคือกันกลับหัวจังไต่ะแหละพี่น้องอ้หัวจังเหนือนี่กน็น่าจะประมาณสามสี่ชิบลังคาเฮือนพี่น้องเด็กน้อยเลินนี่นี่ ผีไผ่รู้สึกว่าข้าเจ้าจะหนาวเลยนอนเพราะว่าเจ้าอันดางไผ่ผีมาได้อยู่บ้านเหนือก็อยู่บ้านเหนือนข้าเจ้าดังไผ่ผีไปแที่ยวเลยบลรรยางมากที่นี่พี่น้องเอยอย่าถือโอกาสผ่าพี่พะน,น้องเลาะเลยเนาะเลาะหมู่บ้านเลย น,น้องลี่น่าจะแม่นยูแถวไต่อะบนแถวไต้แถวหัวบ้านพี่น้องยชาวบ้านนี่ถือว่านับถือผีพี่น้อยผมมีวัดเลยหมบ้านนี่ถ้าจะไปวัดก็ต้องไปวัด,วดบ้านนาบอ่อโพไซเพื่อละคือว่าวัดบ้านพลม่วง คนเลยแถวนี้เนาะไปทังหัวกินยาถามไปได้ไดถามเขาเจ้าว่าเขาว่าเพื่อนหลังสุดวะเพื่อนหลังซุดหัวบ้านบริเวณคอนเนาะแม่หลังนี้บ่นด้เนาะคือชิบแวนแถวนี้ต้องจะเป็นซุดเบื้องหน้านี่นอ้งนนนองเดี๋ยวเลาะไปเบื้องนั้นเนาะ เป็นโมบา้านศิวามีวิถีชีวิตแบบเรียแบบง่ายเนาะพี่น้องเนาะมีความกลเกลินครับธรมรมชาติลายสังเกตต้นมะขามนี่มีแบบตๆๆ่ต้นมักเนี้ๆหน่อยต้นมักไม่กินมากแบบธรมรมชาติธรรมชาตินะเนาะกบลำยอกลำญ่กบกระทันพี่น้องสไตล์ย,ย้อนยุันอหละ โซงนี้ก็เป็นโซงที่ว่าเขาเจ้ายังหูดเข้าให้อีเข้าหน้าเนาะเข้าหน้าในเกี่ยวพี่น้องไงส่วนเข้าให้นะี่มันหูดเนาะคือว่ายังมาท่านได้วิดฤดูการเกเกียวเทือกนอนในโซงนี้ฮนะขาเจ้ายังอันน้แต่ว่าหลายคนก็เล้ยงเลยพี่น้องไหเห็นยังได้ยีนางเลยเห็นยังยีนางกินข้าวเล้งบ่กินขา้าวเว้นเนาะ เออหัวขัดน yeah, um like 네ี้อีกหรอสบายดีแหมเออห้ามถ่ายเครื่องเงีเนาะคายดีเยอะปะม่ได้คายดีโดยโดยโดยนั่นอันนั้นเนาะถ่ายก็ไปให้ไปส่วนเนาะโซนนี้เนาะโคตรไปให้ไปส่วนมัางโดโดย a t s a p เงื่อนสาวลี่เพื่อสาวลี่นอย่น อยู่แถวไดโอแม่ซาลี่กุซาอุซา,าขึ้นใหม่แล้วแม่แหละคนอยู่บ้านนี่นแหละครับเขาบอกซื่อมา,าซาลี่ว่จะเขาจะบอกว่าเพื่อเล่าอันอยู่ทางชนบ้านว่ะชนบ้านันบานนบานวบานนี่นแหละประมาณไม่เท่างูจักหรือเปล่าอะ เขาจะว่าเฮิ่อนแป็น่าเพิ่อนเรายันอยู่ทางพุ่นนอกของเธอกงเนะาะเบิง้งเดียวลูกชิมนำเลาะหาเลยคาราเจอกับเจอเลยพ <c ười> อเจได้ไหมเรื่องเอฟซีเขาให้ไปตามหา <c ười> เดี๋ยววัลที่พาพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆเนาะจนเจอตัวเราเนาะ ภาพรายการนายำเลงพี่น้องเลยโอ้มืดกรึบเลยเดีน๋นี้ตอนนี้สี่โมงย่งน้องสี่โมงก็ซัำมหกโมงย่งแหละก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเปลมลมๆแล้รพี่น้องย สังเกตเห็นหมูหมูกี้นี่หลายขนาดี่น้อยหมูกี้หมูลาบเบกระตูงง่ายๆเบนี่น้อยเพิ่ดถามผู้สาวคนถามผู้สาวน้อยพี่น้องมานั่งพี่แจักบอกเฮิ่อนซาลลี่เพื่อนเจ้าบอกผิดซาลลี่เขาบอกว่าเขาจะบอกว่าซาลลี่มา ซาลี่อยู่แถวแถวนี้ป่ะมีบคุคคลซารีแถวนีนเพื่อนลังใดเนาะเพื่อนลังใหญ่นี้ตัวก้อนในบ่กก้อนในพื้นเนี้ยอืมเราอยู่เพื่อนอยู่บ่อ๋อแล้วมันเป็นคนรุ่นเดียวกับน้องนี่บ่เราเป็นคนร <c ười> ุ่นเอน้ยเนาะอืมอ้แจกจะแช่เราพี่น้องเลยคน คนมาเฝ้าบารัชสะพานนั่นน้องเดือนเมื่อกี้นี่บุ่นกล้องไปใช่หรือว่าตัวแตกสาหรือนี่เด้อันนี้ประหยัดป่ะได้เนาะคิดูจะเสื้อเห็นยางไปเลยเนาะโอ้สังเกตเห็นพระเรานั่นเราดังไฟผีเนาะที่มันหนาวน้อ โอ้สบายดีทำให้พีงเนาะหนาวเนาะหนาวแล้วพีไฟประเดนี๋ย,ยวไปแล้วมันบอกข้าวหนาไดยหลายว่าปีนี้หลายเติบบอ,อเข้าเจ้ามาแต่แก้เขาเนาะเห็ดหน้าก็ครึ่งหนึ่งเห็ดให้ก็ครึ่งหนึ่งแล้บ,นนบานเลยพี่น้องอู้ได้ข้าวหลายเติบเนะาะพลังนี้เหินสั่งดีเนาะมเมนบนอประยู่อยู่บน้นเนาะ อยู่เฮือนในบัลซารีซาวลี่อยู่เฮือนอะนะเนาะวัดสเจ้ารักเอ,อิญชื่อเราหนใดยอาบ,บ,บอุ๊กบอ๋อ้เรามีหลายชื่อเนะาะฮะพรอนพรอนก็แมน่นโบกก็แมน่นลี่ก็แมน่นลีโบแม่นลี่เนาะอื ขาเจ้าว่าชื่อพิษฤทศนะแค่ฮัมโบเมนเนาะชื่อพออ่อเนาะเออภาษา,า,าเจ้าเราเวบบอ๋อเป็นภาษาท้องถิ่นระโวบเนาะถ้าภาษาลาวละภาษาลาวเราเป็นพอ่อเนบ่อืมอย่างนั้นเนาะเฉพาะอย่างงงงหลักลี้ชื่แม่ชื่ลิ้นทั้งเนาะซืลิ้น d e โมโคู่ขาเจ้าต่างชื่อให้กันทัน้ง อ่าป๊าติดตาเนาะซีเซเด็กน้อยเนาะเบิ่งเขาเตเล่นเออคนหลายเนาะคนน้าว่โปไปห้ามน้ํามืกี้เนาะเออมีาเวียกว่ามีนะเออโอ้มีแพงแม่นเนาะผัวไปตัน้ํานี่ห้ามน้ํามาเออ เมียแพงคักแล้วแบบนั้นซะอ๋อนักไพ่พีนคักเนาะจี้น้ำมะขามเนาะจี้น้ำมะขามได้เรื่องแล้วเดินหล่อหล่อเหมือขับใจเด้วยหล่อคลิปวิดีโอนี้ก็รอท่าเพิ่นไป่เงาเงาเนาะเพิ่นยังไปอาบน้ำสีหน้อยเดี๋ยวเพิ่นมาเลย พลัดจังซีสัมภาพนนะ้องพาพี่พานองล้อเป็นคนนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้สาวพ่อเนานะซื้อแท้พิ่นบเน่เอ็นสาวลีพี่น้องยขาเจ้าเบว่าบอกซื้ออันนั้นเนาะซื้อบ่เอ็นซื้อแท้นะซื้อพ่อน,นะะี่ครับซื้อประจําท,ท้องถิ่นมัาดแมนซื้อโบอกโอ้เด็กน้อยสุนีลินขนาดเนาะลินมาดองอย่างพี่น้องเอย ถ้าพี่น้องท่านใดเคยผ่านจุดน,นี้เนาะซอยคอมเมนต์มาเด้ยวไครเคยเลิ้นเนี่ยเออตาโม่มของเขาเนาะพี่น้อยลิ้นมากดองอย่างดองดองปุ๊บ้ม่คักเนะา,า,นาะข้าพเจชนะแล้วข้าพชนะเราได้เต้นตลอดหนิเนาะ ฮดเฮดปุ๊บโอ้หลายจังวะขนาดนู้ <c oughs> บรรยากาศคอยคันยำแรงพี่น้องเลยอากาศก็เริ่มหนาวเริ่มเย็นเข้ามาเราได้ตอนนี้นะมูบานเริ่มมีหงสีเนาะหงสีน้อยหลายแล้วพี่น้องเลยสุดหลายนักเดินนี้นี่ไฟฟ้า,ฟาดับเนาะไฟฟ้าดับในเพิ่นเริ่มต่ำมาแล้วเขานะ ถ้าไฟฟ้ามาเลยเพิ่นมีงสีน้อยสีอาวแต่ก็มีน้ำบดานได้มีน้ำบอ่อบดานเรียบร้อยหมู่บ้านนี่สบายพี่น้องเลยใส้น้ำสะอาดสีสมรจารในยามแรงเนาะเดี๋ยวไปถามหาน้องโบน้องอันลีเนาะโอ้สบายดีด้วไฟเฮ็ดย่างนั่นนะ เขาวายป้ะโอ้คัก <ไป S 1> <c oughs> เลยเ <ไป S 1> ผามกเนาะมกละป่นเนาะแซ่บคักเลยหอมหอม,มอาม <c oughs> สบายดีสบายดีป้าต้องเซลเซลอยู่เนาะไปตาโมนเนาะ <c oughs> แล้วเมื่อไรบ่าเขาให้เขานา,าเรียบร้อยเนาะไ,ได้หลายว่าปีนี้หลายเติมวะ แล้วพอกินเนาะอืมบเพื่อนลังนี้บอกเพื่อนน่นสาวพรน่นสะพนเพื่อนสาวโบ๊บสะพรนนะแม่นบ่อืมมีเอฟซีเอฟซีของบัลัสตามหาว่าเพื่อนเพื่อน่าให้มาถ่ายสาวพรเนี้ยเพื่อนเพื่อนอาจจะเห็นสาวพรนนะโอ้เพื่อนรำนำเนาะอืมโดยโดยโดย ระหว่างกากที่ลอท่าี่บรารักกทีเก็บภาพบรรยากาศภายในหมู่บ้านนี้ให้พี่น้องทุกคนได้ติดตามเสาส้มเนาะโอ้กินยัง้งทานกินมีบ้างครับส้เมเป็นจอแซบคักเนาะเออโดยอ๋อพวกกินได้กินดีเนาะแบบนี้จะแข็งแห้งไวแล้วเนาะปวดสอ,ไองไอ้น้องพันอันนั้นอันนั้นเป็นน้องอันนี้เป็นเป็นไอเนาะ อันแดงนี่เนาะองไอ้น้องคุณต้องเสือเรืองแล้ว <laughs> นาะงด้วยพระเจ้านะี่ยเป็นเป็นลูกของแม่เท้านี่บ่เป็นลูกไายเออลูกมันบอในลูกเจ้าพ่อด้วนในชีคนเลยฮะลูกของพ่อเ,เนื่องนีกเออพ่อเนื่อ <laughs> <laughs> ลูกของพ่อเ,เนื่องนีกเนาะอือด้วยทุกคน ลูกไม่เท่าจะค้นทั้งหมดลายว่าไม่เท่าลูกไม่เท่าเ <c oughs> ก็บค้นเอ,อ,อาพวามียมาแล้วอ๋อเก็บค้นเอาพวามียมันเนาะดอยดย,ดยสบายแล้ววันนี้เอ,อ,อาพวามีเขาสร้างเข้าขั้วมาแล้วเนาะไอผู้เฮ <c oughs> ็ดเ,เรียกเฮ็ดงานเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าช่วยเนาะสบายวันนี้โอ้อันนี้จักปีแล้วันนี้นะผู้ใหญ่ในจักปีแล้วเนี่ย ซาปีป่ายเนาะบบกินน้ำเขาเนอะอันนี่อิ่มแล้วเปล่นี่ยอิ่มแล้วเนาะอ๋อ <c oughs> เออไป๊มนำเนาะสปอนเนาะสาวพรอ, <c oughs> อ้าวให้แล้วนันยานบ่นันยานบ่ อันนั้นยักเดือนแล้วนะชีเดือนแล้วเนาะโอปีหนึ่งแล้วเนาะคนน้อยเนาะคนน้อยอากาศเริ่มหนาวเลยเนีคยทำมาเหมือนเนาะเดือนสิบเอ็ดหัวลำตองเดือนสิบสองหัวลำตาอ๋อเลยประเดี๋ยซื้อพ่อหนุนซื้อเจ้ามาเออร์ล,ล,ล,ออละแม่นซื้อโบบปะซื้อคน เออซิโบวกหรซิลินเนาะเออซีนอยและซีคอนโดยมีเอฟซีเพิ่นถามหาเพิ่นเคยเห็นในเฟซบุ๊กเด้เพิ่นเนาะเคยเห็นในเฟซบุ๊กแล้วให้ไปถ่ายเอาสาวพรนีว่ะจากเบิ้งว่าเพิ่นเฮ็ดยังนะชีวิตปัจจุวันเพิ่นเฮ็ดยังว่าเพิ่นตักน้ำต่ำข้าวบ่จากเบิ้งอยูนั่นเพิ่นเนาะให้ไปถ่ายเอาสาวพรนี้ว่าเอฟซีของใครล่ะ เอ๊อต้งนำตับเท้าบอกเพิ่นเฮ็ดเวียกยังวะ่นเฮ็นไฮเห็นหน้าบ่จากเบิงึงคนเด้ออันนี้ไม่เท้าวะน,นี่หนาวบ่ไม่เท้าหนาวบ่เอนนอ,อสังแม่กระเท่าเลยเนาะเด้ตาเบนฮุ้งแล้วอ๋อตามหมัวเลวยเนาะอันยูจิ เติมน,นึงแล้วยูนได้แล้วเจ็ดสิบเนาะไม่เท่านอเจ็ดแปดสิบแล้วเนาะอันนั้นล้านว่ะลามไส้ว่ะนั่างเฮียงข้างคักแลยบุญีเลยเนาะติดไม่เท่านอภาพบรรยากาศในยามแลงเนาะพี่น,น,น,น้อยลินเซลเซลเดี๋ยวเขาเต้นดนอกยางพี่น,น้อยโอ้ยไปตาบวนหลายเนาะ mà thấy hai cho nào hả, nó, trong này chỉ có gì ồ, thỏ bò ngay. Ồ, <laughs> <laughs> oh, to khay nó, pin bò bỉ đấy hả? Pin nào đây? Hẳn. Đức cho bò bỉ, pap, ồ, oh, men nó. ป๊าปหมอน,นี่กรแม่นเลยอเอาเอา,เอ,าองไม้อีกบ้านนี้แม่นดีบ่โอ้แม่นเลยมาบมาบโลดกร้มาจะให้วะนี่นมาจะให้จะชวนเนาะม้วนด้วยยางนำการหลายคนเป็นเนื้อเซลเซลเนาะได้มดไม่พุ่งไม่พางพลรำพลรำม,มาอื มาไว้เฮ็ดสารแค่เนาะไม่พุงไม่พางเนาะสารแค่เฮ็ดสวนปลูกผักปลูกหญื้ออืมได้บังเดือยเนาะมาแต่ให้เนาะ นี่คือภาพบรรยากาศในยามคับคัเนาะพี่น้องเนาะไปตาม่วนนอะบรรยากาศภายในหมู่บ้านอ้ที่เข้ากลางกันกลางเดินเนาะคักเนาะเนาะ กินข้าวพี่ไผ่ข้างต่อไผ่แบบมีบรรยากาศดีครับนะเขาไม่ห่เขาไม่เนอะโอ้คัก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 ดีวดีบรรยากาศดีพี่น้องเลยอากาศที่เย็นเย็นหนาวหนาวเนาะคำคำพี่น้อง มีห่อกระจายข้าวคักแน่ได้พี่น้อยนี่อยู่เสาไฟเนาะหมู่บ้านนี่โอ้เด้หนูเนาะหนูยังนี่เขาเออหนูวายปะนี่หนูกระเตเอื้อกระเตเนาะคือกระตั้มบอหลหรือถึงเหวี่ยงถือกระตัม้มตกใหญ่เนาะปักลาบคักเลยวเห็นคือกระลับ าทาฮุดาหนึ่งสองซ้ำหนึ่งสองซ้เคหนาวหนาวะงามเลยนี่มาบิ่งเลยนี่นี่ดิแจกเลองหยาแจงบ่แจกนอก่แหละแม่ตาหามาไปยูอีกยูในต่อไปไปี่า่าเด้อ หนึ่งสองซ้ยาเอาไมได้หนึ่งหนึ่งสองส้ำโอเคโอ้งามอ้อลูกเทะนาลูกเทะงามบอกงามเอนเนาะออกากเนาะปักไพ่งามคำเนาะเฮือนไพ่ดังนี่ยเนี่ยูกมันเอาหยุดไว้หานั่งไว้นะงอาว อานั่งนั่งอาไม่บออาหนึ่งสองสามโอเคไอ้เราจะเอาไปทายบอแม่ไปยืนนี่ล่ะนี่บรรยากาศนยยมคำๆพี่น้องกอยู่ที่ห้วยเพล่งม้าอานน้ำีนดังไฟผพีงเลยคักขนาดพี่น้องอืมอันนี้เป็นครัวนะพี่น้องคัวไม้เรียนล่ำเนาะ ไม้สองลำน่าจะเป็นไม้กระจาไม้กระจาบอ่ะฮำโอ้โคไม่แดงข้างเน่เนาะคักเอ้ยชน,นะสุดยอดเลยหนาวบ่หนาวบ่หนาวแล้วเนาะเอะไะพี่น้องทุกคนเนาะการสลับวิดีโอนี้ก็บเได้สิ้นสุดเพียงเท่าน,นี้เนาะเพราะว่า สาวพ่อนหรือว่าสาวรีเพิ่นอาน a m เพิ่นบอประสงค์ออกกองเนาะเพิ่นว่าอายกองนะเพิ่นอยากอายกองเนาะบ่ยอมเข้ากองเนาะกระบ่เป็นยังเนาะบารัดกะต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนหลายๆเนาะก็สิได้อ่าพาพี่น้องเดินทางท่องเที่ยวกันต่อเนาะในอีพีทัดไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็หมู่บ้านทัดไปเนาะเก็บเอาภาพบรรยากาศงามๆคขนว่ามีผู้ชายผู้สาวบารัดข้าวที เอาภาพบรรยากาศของเมสาวของบ้านๆเนาะนะฮะนะฮะมาฝากพี่น้องทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฉัไดช้ชิ้นชุดเพียงเท่านี้ฝากทุกคนกัไลค์กดติดตามเด้อเจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเนาะสบายดีขอให้พี่น้องทุกคนทีนท่เข้ามาติดตามครับสมจงยูนดีวีแห่งโชคมารลำรวยเนาะบ๊ายบาย